บรรยากาศหน้างานในวันนี้นะคะ แหล่งโบราณสถานกู่เกษม ก็ทำการบูรณะโบราณสถานปราสาทกู่เกษม ด้วยวิธีอนาติโลซิสนะคะ ในวันนี้ความคืบหน้าของการบูรณะเอ่อตอนนี้เราเรียงประกอบหินได้ถึงชั้นที่ สิบสอง แล้วนะคะ ฝั่งทางด้านทิศใต้แล้วก็ทิศตะเอ่อทิศเหนือ ยังคงเหลือด้านทิศตะวันออก แล้วก็ด้านทิศตะวันตกที่เป็นชั้นที่ สิบสอง ที่ยังไม่ดำเนินการเรียงประกอบค่ะ ช่วงนี้เจ้าหน้าที่กำลังเรียงประกอบในส่วนของมุกหน้าทางขึ้นด้านทิศเหนืออยู่นะคะ ค่ะ แล้วก็มีการสกัดหิน เพื่อให้ลงลิ่มได้พอดี บรรยากาศที่ดูเหมือนว่าฝนเพิ่งหยุดตกไปนะคะ แล้วก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มอยู่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ